ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเวียงแก่นนะครับก็คือว่าอยู่ระหว่างปลายชายแดนของอำเภอเวียงแก่นเชียงรายนะครับ ก็อยู่ตรงห้วยเอียนก็เป็นจุดเขาเรียกว่าจุด point จุดเช็คอิน ก็ดูสถานที่นี้แล้วก็โล่งอกนะครับ มองแล้วมันโล่งๆนะฮะโอ้โห ที่ แม่น้ำโขงตรงนี้นี่ สวยนะก็บอกว่าสวย มองยังไงน้ำมันดำมันขุ่นภูเขาอาจจะโดนแหว่งไป แต่ก็มองสวยอ่ะ ดูแล้วเพราะว่ามันโล่งอกอ่ะเนาะ ก็เพราะว่าระหว่างขับรถมานี่ทางมันแคบนะฮะแคบลงแคบลงแคบลง เรามาเจอณจุดนี้ก็ เป็นสถานที่ดีอะรู้สึกว่า ถ้าจะพักผ่อนหย่อนใจ นะหรือว่าใครขับรถมาแล้วก็มาคลาย ความเครียดคลายความเกร็งมือเกร็งเท้าอะไรก็ว่ากันไป โอเคนะครับเนี่ย ดูลักษณะแล้วการจัดที่นี่ อันนี้ก็รักแม่น้ำโขง ห้วยเอียน ประตูสู่เวียงแก่น คำว่าเอียนนี่คล้ายๆกับว่านึกถึงเรื่องของสามก๊กเลยทันทีนะแฮโฮเอียนอะไรอย่างเงี้ยแฮโฮเอียน นะ มาเฉียวอะไรเงี้ยโอ้โห ดูการจัดที่นี่แล้วก็ร่มรื่นดีนะครับ ร่มรื่นภูเขา อ๋อภูเขานี่ก็ ยังไม่โล้นนะครับภูเขายังไม่โล้นก็ยังมีให้เห็นในการทำเป็นไร่เลื่อนลอยนะ ไร่เลื่อนลอยต่างๆ <coughs> ก็ แวะพักกันได้นะถ้าใครระหว่างที่ว่าอ๋อเชียงของกับเวียงแก่นก็ มาพักร่วมกันได้ ที่นี่ก็ มีอาหารมี น้ำเครื่องดื่มกาแฟอะไรต่างๆตำบลหลายงาวนะ มานี่ได้โอ้ สวยนะฮะสวย พอดูที่แม่น้ำโขงนี้แล้วก็ รู้สึกว่าสดชื่นอะ มองสายน้ำ มองแม่น้ำแล้วก็ มันสดชื่นดูแล้ว แล้วก็ลมที่นี่เอื่อยๆนะครับ เอื่อยๆไม่ถึงกับว่าแรงไม่ถึงกับไม่มีอ่ะ มันได้อ่ะบรรยากาศที่นี่มันได้เดี๋ยวต้องมาจิบน้ำชาที่นี่ละ จิบน้ำชา เนี่ย จุดชมวิวห้วยเอียน ตำบลลายงาวนะฮะ ของอำเภอเวียงแก่นนะฮะเวียงแก่น เดี๋ยวผมต้องเตรียม น้ำชาก่อน เอาน้ำชามาดื่มกัน รู้สึกว่าโอเคอะ บรรยากาศที่นี่ได้เดี๋ยวเราดื่มน้ำชา กัน เอาที่รถนี่ รถของเราก็อยู่ตรงนี้ <laughs> สัมภาระเยอะเลยนะเนี่ยโอ้อันที่จริงมันไม่เยอะอะไรอ่ะมันเยอะเสื้อผ้ากับผ้าห่ม เพราะว่าปีแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย มันหนาวอ่ะทรมานมาก หลับไม่เต็มอิ่มปีนี้ก็เลยจัดผ้าห่มอย่างอุ่นเลย เมื่อคืนนอนที่เชียงของอุ่นนะครับ ไม่หนาว เพราะว่าอยู่ในกฎด้วยแล้วก็อยู่ ในกฎมันก็เลยอุ่นไปซื้อผ้ากดนี่มาใหม่นะ เดี๋ยวผมหา แก้วอ๋อแก้วอยู่นี่ นึกว่าหาไม่เจอ ยังไง ยังไง โอ้โทษโทษโทษช้อน โอเค นี่จริงเอา แก้วเดียวนะแก้วเดียว โอเค จากนั้นเราไปนั่ง ชมวิวบรรยากาศ ริมน้ำโขงนะ บรรยากาศริมน้ำโขง โอ้แต่มันก็จะเที่ยงวันแล้วเนี่ยโอ้ขับรถไปมันได้ไม่เท่าไหร่เลยปีนี้กะว่าชื่นชมบรรยากาศนะฮะปีแล้วนี่เอาสถานที่ต้องไปนู่นอย่างเร็ว อะไรอย่างเดียวแต่ตอนนี้ กะว่าขับไปด้วยชื่นชมบรรยากาศไปด้วยนะ
หัวข้อธรรมะปัญญาของการใช้ชีวิตคือ อะไรแล้วได้ประโยชน์ยังไงสำคัญกับเราขนาดไหน
แล้วก็ จิบชา จิบชา
เหมือนมึงจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมึงไม่รู้จักมอเตอร์ไซค์แล้วมึงขี่ได้มันไม่ได้แล้วก็ล้ม
บรรยากาศชมที่ห้วยเอียน
คุณมีชีวิตแต่ไม่รู้จักใช้วิธีดำเนินชีวิตชีวิตคุณก็ล้มเหลว หลงทาง นะ ชีวิตล้มเหลวหลงทางอ่ะ คุณดีแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์
เขา
ปัจจุบันการนี่เป็นตัวก่อเกิดแห่งอนาคต แล้วตัวนี้ตัวกลางตัวนี้ ในปัจจุบันการยิ่งทำให้ถูกต้องดำเนินชีวิตถูกต้องไม่หลงทาง ไม่ไปผิดลู่ผิดทางอย่างเงี้ย คุณอยู่ในสายสัมมา สายถูกต้องในธรรมเนี่ย ชีวิตคุณไม่เดือดร้อน ผลตามมาก็คือคุณไม่ต้องไปเดือดร้อน อนาคตคุณก็สบายไม่ต้องเดือดร้อน ใช่ไหมมันเป็นตรรกะ
โอ้ น้ำ
เพราะฉะนั้นสำคัญมากธรรมะ
โขง ที่นี่
ประจำวัน
ระยะระยะเลย ดูเลย
ธรรมะประจำวันก็คือว่าแต่ละวันเราต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรเราต้องทำยังไงให้ถูกต้อง
เรื่อง มีความ
ถ้าเรารู้ว่าจะทำยังไงชีวิตจะดำเนินยังไงแล้วดำเนินให้ถูกต้อง
เขาเรียกว่าความสุขอย่าหา
นี่คือเหตุแห่งความผลแห่งสันติ
ถ้าเราหาเราก็จะไม่พบ
ผลแห่งความอยู่ดีผลแห่งความมีความสุข
ฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรแล้วสุข
ผลแห่งการพ้นทุกข์
เราค่อยหานั่นแหละ
หรือจัดการบริหารทุกข์ได้
ถึงจะ แท้จริงของเรา
ฉะนั้นธรรมะประจำวันจึงสำคัญมากๆ
ของเราอยู่ ของเราแต่ว่ายังไม่ใช่
เมื่อใครบกพร่องชีวิตประจำวัน
มันต้องชิม
ดังนั้นคุณเดือดร้อนแน่
เขา
ในหนึ่งวันคุณจะหุงข้าวแต่คุณไม่รู้จักหุงข้าวคุณก็หุง <laughs> เลยมั่งแฉะมั่งใช้ไม่ได้มั่งเห็นไหม
ร้านเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวมาละ
แค่ง่ายๆคือหุงข้าว
ถ้าไม่ก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยก็จะ
แล้วชีวิตประจำวันยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะถ้าคุณไม่รีบเรียนรู้
สักหน่อย
คุณก็ไม่มีวิธีคิดวิธีจัดการ
เรามาชม
วิธีปฏิบัติจะทำยังไง
โอเค
คุณมีแต่ความบกพร่องมีแต่ความเสียหาย
ที่ประเทศลาว
ปัจจุบันการคุณบกพร่องคุณเสียหายเป็นเหตุแห่งอนาคตคุณต้องทุกข์แน่
โอ้ นัว
ปัจจุบันก็ทุกข์อนาคตก็ต้องทุกข์ ยิ่งหนักเข้าไปเรื่อย
ฟังเราพิมพ์ฟัง
ดังนั้นคุณจะรีบเรียนรู้ซะชีวิตประจำวันว่าเราจะมีข้อคิดยังไง วิธีการยังไง ที่จะดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ถูกต้องในธรรม คุณก็จะมีสิทธิ์ หรือมีเหตุ อันพอที่จะได้รับความสันติสุข ฉะนั้นจง รีบศึกษาธรรมะ ประจำวันที่จะใช้ แล้วจงนำไปใช้ปฏิบัติ แล้วชีวิตคุณจะสันติสุข
ความประมาทคืออะไร แล้วเราสำคัญยังไง
ชีวิตประจำวันเรา
กับชีวิต ประจำวันของเรา
ประมาท แปลว่าสิ่งที่เราละเลย ไม่ให้ความสำคัญ และมักง่าย แล้วก็ บางครั้งถึงกับ ดูถูกดูแคลน ว่าสิ่งนั้นไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะ อันตรายไม่น่าจะส่งผลอะไรมากมาย นี้ ในเมื่อเรารู้ความหมายแห่งการประมาทแล้ว ความประมาทแต่ละตัวที่ตะกี้พูดมาเนี่ยมันจะส่งผลเช่นใดกับชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้ชีวิตถ้าหากขาดคือถ้าหากว่ามีความประมาท อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดคิด ก็จะเกิดขึ้นบ่อย ความบกพร่อง นะ ในการงาน ก็จะบกพร่องก็จะ เสียหาย ก็มีความเดือดร้อนตามมา ฉะนั้นประมาทเป็นต้นตอแห่งการเกิดความเสียหาย เกิดความ เดือดร้อนเกิดความวุ่นวาย แล้วก็เกิด บางครั้งอาจจะกลายเป็น เกิดเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ที่น่าเศร้าสลดเลย เช่นไม่ระวังเปิดแก๊สไว้ระเบิดตูม คนตายกันเยอะแยะ อันนี้เป็นต้น ฉะนั้น ตัวอย่างของความไม่ประมาทของแต่ละวันเนี่ย ไปดูได้เลยมีอุทาหรณ์ให้ดูเยอะ นะ เราขับรถเราว่าประมาทนิดเดียว ใช่ไหม แทนที่จะหยุดเราไม่หยุดกลับไปก็ถูกชน มันเดือดร้อน ฉะนั้น
โอ้
คำว่า
บนยอด
ความไม่ประมาท
ดอย ยังมีเส้นทาง
จะมีความ
นะฮะ
ปลอดภัยให้กับชีวิต นะ เอาว่า
อันนี้
ทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนน้อยลง
เผาลาหู
นะ
มงอ่ะ
ดังนั้นการประมาทเป็นสิ่งที่ไม่ควร เพราะว่าจะทำให้เราเดือดร้อนวุ่นวาย
น่าจะ
ขั้นตอนต่อไปคือเราจะฝึกความไม่ประมาทอย่างไร เราจะฝึกความไม่ประมาทคือเราต้องเห็นสิ่งที่ว่าประมาทมันจะให้ร้ายเราอย่างไง
พัก
ให้เราเดือดร้อนยังไง
แต่ถ้า
การงานเสียหายแค่ไหนอะไรอย่างนี้
บาบาลา
ถ้าเราสรุปได้แล้วว่าเขาเป็น มีความเสียหายมีความเดือดร้อนมีความไม่ดีกับเราเราก็ต้องเอามาภาวนา ภาวนาคือคิดถึงบ่อยๆถ้าเราคิดถึงบ่อยๆก็จะเป็นการเตือนให้เราระมัดระวัง การที่จะแก้ความประมาทคือระมัดระวัง เราจะมีระมัดระวังได้เราต้องเห็นความสำคัญ เห็นถึงโทษของการประมาทและเห็นความสำคัญของระมัดระวัง
บ้านศิลาแลง ศิลาแดงนะครับ
ถ้าเรามีความระมัดระวังมากขึ้นความประมาทก็จะลดลง
อันนี้ก็เป็นจุด
ความเสียหายเดือดร้อนก็จะลดลง
ว่า เรามาจากที่
ฉะนั้นชีวิตประจำวันเรา
เวียงแก่นแล้ว
มันเป็นเรื่องเยอะเลยที่เราต้องทำ
มีนี้ก็เป็น
และเป็นเรื่องเยอะเลยที่
จุดชมวิว
คาบเกี่ยวอยู่กับคำว่าประมาทกับระมัดระวัง
แรกนะครับ ดูแล้วก็โอ้ มีความสุขละ
ถ้าเราพยายามตั้งฐานจิตอย่างระมัดระวังเราทำทุกครั้งทำอะไรทุกครั้งเราจะระมัดระวัง
เนี่ยตัวนี้ ด้วยนะเย็น
นะ
ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว
ประมาทก็จะลดลง
ก็ แต่เมื่อ
หัวใจก
คู่ต็อน
คือต้องมีระมัดระวัง
ขึ้นเขาครั้งแรกเนี่ยรู้สึก
เราจะระมัดระวังยังไงเราต้องมีสติ
ก็ยัง เย็นไม่มากก็
สติอะไรสติจเลสติสัมปชัญญะ
เพราะว่าเราคงชินกับข้างล่าง
สติในการที่เรารู้ความโทษของ
เรียบร้อยครับ
ประมาท
ถ้าหากว่า
และรู้ถึงประโยชน์ของ
มี เล่นโอ้ตกลงไป
คำว่าระมัดระวัง
หลาย
ฉะนั้นถ้าเราทำบ่อยๆทุกวัน
ข้างล่างนู่น โอ้ลำบาก
มันก็จะเกิดเป็นนิสัย
ที่นี่เขา
นิสัยอะไรนิสัยคือระมัดระวัง
ว่า เดี๋ยว
พอเรามีนิสัยระมัดระวังเราก็จะลด
น่าจะเป็น
ความประมาทนิสัยประมาทได้ ฉะนั้นจงหมั่นสร้าง หมั่นทำ
แพะนะ
อย่านึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
น่าจะเป็นแพะมากกว่า
แต่พยายามทำด้วยความระมัดระวัง
ก็ มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าสบายสบาย
นี่คือหัวใจ
ภูเขาแต่ละ
หัวใจในการแก้ประมาทคือความระมัดระวัง
แต่ละภูเขาเหมือนกัน เลยนะครับเนี่ย เป็น
ให้มีสติ
เขายาว
สติสติทะเลสติสัมปชัญญะ
ถ้า ว่า พูดถึงจุดอับของสัญญาณฮวงจุ้ยนะครับจุดอับสัญญาณของ
เคยตรวจสอบเคยดู
ชี่หรือว่าปานนะ ถ้าเราดูเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงจุดนั้นแล้วก็มาบรรจบกับจุดนี้อันนี้นี่ฮวงจุ้ยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น จุดอับของชี่หรือว่าลมปานหรือว่าอากาศจะน้อยนะครับอากาศจะน้อยฉะนั้นถ้าสร้างบ้านอย่าอยู่ใต้ถ้าสร้างอย่างเงี้ยโอเคถูกต้องละว่าลมยัง มีการตีขึ้นมาครับ ด้านล่างสุด ด้านล่างสุดก็เห็นไหม ภูเขายังมีหนองน้ำนะครับไม่ใช่ย่อยๆนะภูเขาก็ยังมีหนองน้ำ ดูนะครับ โอ้ อันนี้โครงการ จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ โครงการหลวงของผาตั้งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเคาน์ดาวน์ ตอนเคาน์ดาวน์ฮะ อันนี้เขาปลูกอะไรเนี่ยข้าวโพดหรือข้าวสาลี หรือว่าข้าวบัลเล่เดี๋ยวดู น่าจะเป็นข้าวสาลีนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจ โอ้โห ดูดิเส้นทาง นะเส้นทางนี้นี่ออกมาเป็นทิวนี่รู้สึกว่าสวยสวยมากนะเป็นทิวเป็นทิว นะฮะสวย